เก็บตะวันเคยส่องฟ้า เก็บเอามาเก็บไว้ในใจ เก็บพลัง เก็บแรงที่แสนยิ่งใหญ่ รวมกันไว้เป็นหนึ่งเดียว สวัสดีเพื่อนๆครับ mulberry เขาตาเที่ยงแอดนครพนม ผมน้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียนนะครับ ไม่ได้มาหาสมุนไพรนะ บางคนบอกว่าน้าหนวด กำลังหาสมุนไพร ป้องกันโควิดอยู่หรือเปล่า <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้ก็เป็นสมุนไพรนะครับนี่คือรากของหม่อน อ่าหม่อนนะครับรากของหม่อนพื้นบ้าน ที่เราเอา หม่อนพื้นบ้านเนี่ยเสียบใส่ตอหม่อน นอกนะครับ ตอนนี้ต้นใหญ่แล้วต้นนี้ ตอนนี้น้าหนวดก็มาเอาราก วันนี้เนี่ยก็คือ เราต้องการที่จะ เอารากเนี่ยไปเสริมกับ กิ่งตอนเพราะว่าน้าหนวดจะตอนกิ่งของหม่อนไต้หวันสตรอเบอรี่ ซึ่งเป็นกิ่งที่มีขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ แต่ทีนี้น่ะ น้าหนวดต้องการที่จะตอนออกเพราะว่าเขาสูงมากแล้วเราเราตัดกิ่งของเขาเนี่ยเอามาเสียบหมดแล้ว เหลือแต่กิ่งยาวๆนะครับที่เป็นกิ่งหลัก นะสูงขึ้นข้างบนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับวันนี้น้าหนวดหากิ่งหารากเนี่ยเพื่อจะนำไปเสียบเสริมแล้วก็ตอนออก นะครับเพื่อที่เราจะได้ กิ่งหม่อน ที่มีขนาดที่ใหญ่ เพื่อจะนำมาปลูก นะฮะเพื่อเป็นการ ย่นระยะเวลานะฮะทำให้เขาให้ผลผลิตที่เร็วนะครับเดี๋ยวเราไป ตอนกันไป ได้ข่าวว่าน้องนั้นโยกกรุงเทพไปทำไรโยน้องไปทำไรโยน้อง แต่เล็กค่ายมูในอยู่ค่ายเคยละพี่เฮอพี่เฮอ <laughs> อ่ะ เคยจ้าเคยเคยสดสดจ้า สดสดจากสมุทรสาครเลยจ้าโอ้สมสมุทรสาครหมดได้ช่วงนี้ อ่ะ มามือนี้ ตอนนี้ หลังจากที่เราไปตัด เอารากมาแล้วนะครับ เราก็จะทำการเอาขึ้นไป เสียบข้างบน นะฮะ วัสดุอุปกรณ์ตะกี้นะฮะอย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละ นะครับ ก็จะมีมีดตัวนี้ก็คือมีดที่เราใช้ในการคว้านกิ่งนะครับ แล้วก็ตุ้มตอนนะฮะแต่ว่ากิ่งค่อนข้างที่จะใหญ่สงสัยจะต้องใช้ตุ้มสองตุ้มในประกบกันนะครับ แล้วก็รากของหม่อนไทย เชือกสำหรับ มัดตุ้มตอนและที่ขาดไม่ได้นะฮะ มีด นะฮะมีดคัตเตอร์ กับ เทป ไปเดี๋ยวเราไปทำกันขั้นแรกเนี่ยเราต้องเสียบ อ่า เสียบรากลงไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะดูว่ารากขนาดไหนจะพอดี เราก็จะขึ้นไปวัดเลย นี่คือกิ่งที่แต่ตะกี้น้าหนวดคว้านเอาไว้แล้วนะฮะ นี่คือกิ่งที่เราคว้านไว้ บางคนอาจจะ บางคนบอกว่าน้าหนวดคว้านให้ดูหน่อยเอาเดี๋ยวผมคว้านให้ดูกันแล้วกันนะ ห่างมาก็ประมาณเกือบเกือบเมตรนะครับประมาณเจ็ดแปดสิบ อ่าเจ็ดแปดสิบเซนนะครับ เราก็ทำการคว้านเลย นี่ จะคว้านก่อนคว้านหลังคว้านตากคว้านค้างไว้เนี่ยอันนี้ไม่มีผลนะครับเพราะว่า เราไม่ได้เอารากของ ของตัวตัวนี้นะของของ หม่อนพันธุ์ดีของเรานะครับเราจะใช้รากของ หม่อนพื้นบ้านที่เราขุดมาเอามาใส่ นี่ คว้านไปแบบนี้นะฮะ กิ่งค่อนข้างที่จะใหญ่กิ่งแบบนี้พอเอาไปปลูกปุ๊บเนี่ยนะครับพอแตกตาออกมาเนี่ย นะแป๊บเดียวก็จะติดผลเลยให้ผลผลิตไวมาก แล้วก็ เอาเปลือกออกนะครับ ที่เอาเปลือกออกตรงนี้ก็คือเป็นการตัดท่อน้ำเลี้ยงเขาเฉยๆนะครับไม่ได้มีอะไรนะฮะ ขูด ขูดใยน้ำเลี้ยงเขาออก ผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยที่ดูรายการอยู่น่าจะ ตอนเป็นนะครับ การตอนเนี่ยมันไม่ยากหรอก นะแต่ว่ามันจะยากตอนที่เราเสริมรากลงไปนี่แหละ เราจะ เสียบตาล่างดีกว่าเนาะแต่ว่าอันนี้ก็ข้างบนก็มีได้ไหม นี่นี่อีกหนึ่งโน่นอีกหนึ่งข้างบนอีกหนึ่งกิ่งนี้กิ่งเดียวล่ะเราสามารถจะตอนได้ทั้งหมดสี่ตุ้มนะครับ สี่ตุ้ม อ่า เริ่มแรกก็ หลังจากที่เราขูด เอาเนื้อเยื่อออกหมดแล้ว ตรงนี้กิ่งแตกนิดนึงนะฮะผมโน้มเอากิ่ง คือต้นพวกนี้เป็นต้นที่เราไว้ทำ แม่พันธุ์นะฮะ ก็คือพอกิ่งแตกมาเราตัดกิ่งจากต้นต้นพวกนี้เอาไปเสียบ นะครับเราไม่ได้ไว้ทำผลตรงนี้ อ่าทีนี้จะเราจะทำการ เสียบรากเข้าไปก่อน สองด้านนะครับ ปาดจากล่างขึ้นบน ฟืบ ไปไปเลย อืม ฮะ เอารากมาเทียบดู ก็โอเค รากนี้ไว้บนดีกว่า แล้วก็ปาดรากนะฮะเหมือนที่เราเคยทำนั่นแหละนะครับ อืม เนี่ยก็จะออกมาลักษณะนี้แล้วก็ใส่ลงไป รากเนี่ยเขาจะให้ตัวได้นะฮะเขาจะ งอเข้าแบบนี้ได้นะครับแต่เราต้องพันให้แน่นนะฮะ เดี๋ยวผม ปาดอีกนิดนึงดีกว่า มันจะได้ ประกบกันอันนั้นหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวนะฮะ ขึ้นอีกนิดนึง อืม นี่ พอดีทั้งสองหน้าแล้วนะฮะ ทีนี้ก็ เอา เทปมาพันนะครับ ตากล้องอยู่ด้านนี้ก็ได้นะครับอยู่ด้านนี้ เทปพัน พันจากด้านบนลงมาก่อนนะครับ พันให้แน่นเลยนะฮะ จากบนลงล่าง นี่จะได้กิ่งใหญ่มากเลยเนี่ย แล้วก็ผ่านจากล่างขึ้นบนอีกทีหนึ่ง เอา <laughs> รุนแรงไปหน่อย ทับทับอันเดิมไม่เป็นไร ปุ๊บ นะฮะ เรียบร้อย อันนี้กรณีที่เรา จะใส่ ใส่รากเดียว เราสามารถจะใส่สองรากได้นะครับ แต่ว่าอีกรากหนึ่งเนี่ย ต้องอยู่ด้านบนอยู่แบบนี้นะครับ ใส่อีกรากดีกว่าเนาะมันใหญ่ดี ก็ทำเหมือนเดิมนะฮะวิธีการเฉือน อยู่ตรงกันข้าม ตรงตาพอดีเลยนี้ นี่ รากนี่ ให้ด้านล่างอยู่ล่างนะครับด้านบนอยู่บนนะฮะ ถ้าบางทีบางทีมันไม่มีรากฝอยให้เราสังเกตเนี่ยเราต้อง จำให้ได้นะครับ ไม่ใช่เอาด้านล่างขึ้นบนด้านบนลงล่างแบบนี้มันไม่มันไม่ค่อยแตกรากออกมาใหม่ ทีนี้ก็ เฉือนโอ้ยทำไมต้องไปเฉือนสวงอันนั้นล่ะ <laughs> เฉือน ฮ้อนครับแดด อ่าก็จะออกมาลักษณะแบบนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับด้านในก็จะ อันนี้ที่ประกบในจะเฉือนน้อยกว่าด้านนอกประกบนอก แล้วก็ใส่เข้าไป ปุ๊บเห็นไหมฮะ ก็พอดีเลย ก็จะออกมาลักษณะแบบนี้ ใส่สองขาให้เลยนะฮะ เพื่อความมั่นคงและถาวรของราก กิ่งนี้น่าจะตอนออกซะก่อนนะตอนแรกนะ <laughs> พัน กล้องมาอยู่ตรงนี้ก็ได้ฮะมันจะได้มองชัด เวลาพันทางนี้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  ทางนี้ครับมันจะได้ไม่เห็นหน้าผม เออเห็นหน้าผมก็ได้ไม่เป็นไรหรอก เขาอยากเห็นหน้าวะ ต้องอยากเห็นหน้ากุลิโกะ <laughs> นี่เราก็พันแบบนี้ แล้วก็พันจากล่างขึ้นบนอีกทีหนึ่งพันจากบนลงล่างก่อน พอเขาเริ่มติดกันเลยแล้วเราก็พันจากล่างขึ้นบน ทีนี้ก็ยืดเทปหน่อยหนึ่ง อัดให้แน่น นี่ ขั้นตอนนี้เรียบร้อย เราไม่จำเป็นต้องไปหุ้มไอ้ไอ้ไอ้ตัวตัวนี้นะครับเพราะตัวนี้เนี่ยคือเราต้องการที่จะ อ่า เอาท่อน้ำเลี้ยงออกเฉยๆ จะหุ้มก็ได้หรือไม่หุ้มก็ได้ไม่มีปัญหานะฮะ ส่วนมากทุกคนเข้าใจว่า ตัวที่ออกรากก็คือต้อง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 หุ้มตรงเนี้ย เพื่อให้รากแตกฟูออกมา <laughs> ไม่ใช่นะ ทีนี้ก็ถึงเวลาประกบ นี่อันเดียวไม่พอนะฮะต้องใช้สองอัน เฉือนเป็นตัวที นี่ ผมจะไม่ค่อยเอาบีบน้ำออกเท่าไหร่นะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ แล้วก็ เอาตัวนี้เสียบลงไปอย่างเงี้ยฟืบ แล้วก็ move เข้าไป นี่เห็นไหมฮะ แล้วก็กดไว้ อ่าทีนี้กุริโกะอีกมือนึงจับไว้ ทีนี้ก็อีกอันหนึ่งก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่อยากให้ใครจับเราก็เอาไม้เอาเชือกมาดามไว้ก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่านี้เรามีกุริโกะ ตัวนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ออกกุริโกะปล่อย เสียบอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็ใส่เข้าหากัน นี่ เอานิดนึง อ้าลูกอ้าอ้าอ้า อ้านั่นแหละ อ่าได้เข้ากันนะครับ ตอนนี้ต้องใช้กำลังลดหน่อยหนึ่งก็บีบน้ำออกมา อ้าวเชือก แล้วก็มัดเหมือนข้าวต้มนะฮะ ใครเคยมัดข้าวต้มบ้าง อืม อืม สวยงาม ทำเป็นเงื่อนดึงนะ ทำเป็นเงื่อนดึงเวลาเรา จากนั้นเราก็ดึงออกได้ แต่พูดถึงเงื่อนดึงนะผมเล่าอีกนิดนึงผมเข้าห้องน้ำเมื่อเช้า คือกางเกงเป็นกางเกงกีฬาใช่ไหม ทีนี้ผมก็ผูกเงื่อนดึงไว้ คือบอกตรงว่าตอนนั้นเนี่ยคือ ข้าศึกเนี่ย กำลังจะโจมตีแบบสุดๆแล้วนะคือก๊อกสุดท้ายแล้ว ไอเราก็เข้าเดินเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บหยิบดึงเงื่อนดึงปรืด ทีนี้คือช่วงนั้นก็คือ ไอเราผูกเงื่อนมันจะคล้ายๆโบใช่ป่ะฮะแต่ว่าไอหัวโบเนี่ยมันไปสอดใส่อยู่ในอีกอันหนึ่งพอดึงปรืดโอ้โหกลายเป็นเงื่อนตายโอ้ย โอ้ยโอ้ย สุดยอดเลยอะ คือแบบ พระเจ้า ไม่อยากบอกนะว่าเล็ดจริงๆมันเล็ด เล็ดออกมา เล็ดเนี่ยก็คือเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ เล็ด คือออกมานิดหน่อย มันเป็นอะไรที่แบบโอ้โหหลายครั้งกันนะเคยเป็นไหมฮะแบบว่าประมาณว่า อะไรที่เราไม่ตั้งใจนะ เราตั้งใจอีกอย่างนึงแต่ว่ามันกลับออกมาอีกอย่างหนึ่งอ่ะเช่นการดู คลิปสยองขวัญนะฮะคลิปสยอง ไม่ได้ดูคลิปสยองผมเคยเปิดไปดูคลิปคลิปหนึ่ง ไอ้คลิป เขาผ่าผ่าท้องเด็กนะฮะ ผ่าผ่าคลอดอ่ะทำคลอดอ่ะผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะผมเพิ่งเห็นในคลิปเนี่ย เออผ่าคลอดเฮ้ยมันสยองดี เราก็ไม่เคยเห็นไม่ใช่สยองหรอกเราก็อยากดูเหมือนกันว่าเวลาคนเขาผ่าท้องผ่าคลอดผ่าไง หมอก็บรรเลงเอามีดนะฮะ เนี่ย มีดประมาณแบบเนี้ยแต่แต่มีดผ่าตัดอะมันจะเล็กๆใช่ป่ะฮะแล้วก็มีด้ามยาวๆใช่ป่ะ หมอก็เอามีด ตั้งลงไปฟึบนี่สมมติพอท้องนะตั้งลงไปฟึบ แล้วก็ ตั้งลงไปปึ๊บแล้วเนื้อมันปลีออกมาโอ้โหแล้วหนวด สยองนะสยองนี่รีบกดคือกดหยุดนะฮะไอ้ไม่ใช่กดหยุดกดออกนะฮะกลายเป็นกดขยาย จอให้ใหญ่ขึ้นมายิ่งเห็นชัดขึ้นมาตกใจสยองขวัญวิ่งออกข้างนอกผมไม่ได้กูต้องมาปิดก่อน โอ้ยเนี่ยเขาบอกว่าต้องตั้งสติเวลาทำอะไรเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ย เอออ่ะอันนี้เสร็จ ตัดหน่อยหนึ่ง คัตเตอร์ดีกว่า นี่คือการตอนแบบมัดข้าวต้ม นะเพื่อ อให้ได้ อะไรเขาเรียกว่าให้ได้ รากที่มีขนาดที่ใหญ่ ต่อไปพอเขาติดกันนะครับก็คือ อ่ารากเขาจะเกาะ เกาะเนี้ยเกาะตุ้มตอนเองนะฮะเวลาเราออกดึงออกก็ก็ทำเหมือนกับตุ้มตอนปกติทั่วไป ทีนี้เราก็ค่อยตัดตรงนี้นะครับเดี๋ยวตรงนี้ก็ยังมีอีกตออีกตุ้มหนึ่ง เห็นไหมครับสวยไหม นี่คือตุ้มตอนข้าวต้มมัด ตอนแบบใหญ่ๆ อลังการแบบนี้พอ พอลากออกเยอะๆนะครับเราก็ตัดกลึบออก ตัดกลึบออกแล้วก็เอาไปใส่กระถางก็สวย นะถ้าเราใส่กระถางเนี่ยเขาก็จะจะเป็น คล้ายๆกับทรีโรสนะครับมันจะสวยมากนะมันจะแตกออกมาเป็นพุ่มเลยตาข้างล่างเลยเราก็เอาออกเราก็ให้แตกเฉพาะตาบน นะครับตาพวกนี้เป็นตาหลุงนะฮะเดี๋ยวเราเรา ขลิบออกก็ได้ไม่ต้องขลิบออกก็ได้นะพอเวลาเราจะเอาไปปลูกเขาค่อยแตกตาออกมาใหม่เอง นี่คือผลงานวันนี้ที่น้าหนวด นำมาแนะนำเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับคลิปนี้หวังว่าหลายหลายท่านก็คงจะได้ประโยชน์นะฮะจากการทำคลิปนะครับก็ เที่ยงแล้วเดี๋ยวน้าหนวดจะไปกินข้าวก่อนนะแล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าก่อนจากกันก็เหมือนเดิมนะครับก็ขอฝากช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นช่องหนึ่งนะครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็คือช่อง พี่ต้อมนะครับช่องต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนพี่ต้อมเนี่ยก็ตอนฝีมือเหมือนกันนะฮะตอนมะนาวตอนปุ๊บเอาไปปลูกปั๊บออกลูกเลยนะ <laughs> ก็แวะไป กดติดตามนะฮะไป สั่นกระดิ่งไว้ได้เลยช่องพี่ต้อมนะครับต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนวันนี้น้าหนวดคงจะได้ล่ำลาเพื่อนๆไปก่อนเดี๋ยวต้องตอนข้างบนต่อนะฮะและเดี๋ยว คลิปหน้าเราค่อยเจอกันใหม่นะครับมีความสุขมากมายทั้งร่างกายและจิตใจ นะครับอย่าลืมนะครับคิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคลิปหน้าเจอกันใหม่เดี๋ยวน้าหนวดขอทำงานต่อนะครับสวัสดีครับ ไม่เคยรักกันเลยใช่ไหม ที่ผ่านมา ถึงทำไม่เหลือเยื่อใย